สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Newbie Gaming Channel ครับ กับรายการ New b ีวอล์คชวันนี้เราจะมาเล่นเกมเ e e ะเออร์สค l l ์5ส Skyrim ครับผมแล้วก็เราอะไรกันอยู่ครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเกมนี้ถูก พัฒนาโดยบริษัท Bethesda Game Studio ครับซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง Del The Elder Scrolls ตั้งแต่1ถึง5้าอัฟโฟล์อัลครับ, Four รบทุกภาคเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งค่ายนี้มีกระดิสับกันดีว่าเกมที่ไม่เคยจบเพราะว่าเป็นเกมที่โลกกว้างใหญ่นะเควสเยอะมากนะแต่ละเกมนี่คือใชาวนาบางคนก็บอกเป็นปีเลยนะจบก็คือกว่าจะได้จบภาคใหม่ก็ออกพอดีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันซึ่งอย่าคิดนะครับว่าบล็อกทูรี่เป็นบ็อกทูสั้นๆอย่าคิดอย่างนั้นครับผมจะไม่คิดเลยว่าผมจะไล่จบไหมคือเพราะว่ามันยาวมากอะไรใช้เวลามากนิดนึงคุยกับพมอมาไม่รู้ Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, I oh. could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me. We shouldn't be here. It's the Stormcloaks, the Empire. Oh, <laughs> in now. You shut up. Watch huh? your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? สองคนนี้นะครับคนที่ใส่เสื้อสีฟ้ากับคนนี้ครับที่โดนมัดปากอยู่เป็น <Okay. S 2> เป็นริเวอร์เหยนครับก็คือเป็นเหมือนจะเป็นเป็นหน่วยที่ต่อต้านอิมพ r i เ l ียลครับก็คือ,พว,อพวกที่เป็นทางการนะครับ ซึ่งคนที่คนนี้ครับที่เขาเรียกว่ายาววินเทมเนนะี่ย<ล>เขาได้ใช้เสียงของเขาก็คือนาจะเห็นต่อไปครับรว,ว่าเสียงนั้นคืออะไรในการฆ่าราชาและรับเอ,อ่ออไพง่ายดีบังลังเขาครับเขาเลยขึ้นมาเป็นขเขาเลยไปขึ้นเป็นพระราชาคนใหมห่แทนแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ยอมนะครับผมซึง่งสงครามของขอิพิเรกกับเดเบรเรียนได้เกิดขึ้นมานานกันนะครับ bet they something to with this. had do I ตอนนี้เราอยู่ในดินแดนที่ชื่อว่าสกายริมไม่ใช่เป็นเมืองหรือว่าที่ชื่ออะไรสกายริมครับเป็นดินแดนที่ชื่อว่าสกายริมเลยเหมือนเป็นทวีปสกายริมออะไรย่างเงี้ยครับ go อยาเหมาะอย่างเลยอย่าอยู่เลยดูเลยดีกว่าผมไม่ผมคิดว่าต่อไปนี้ต้องไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะฮะ

โงดีๆก็ได้เพ่ไปแล้วอ่ะไปกันสองแล้วครับฝันนั้นเช็คชื่อไม่มีเสียงด้วยป <c oughs> <c oughs> ากยังไม่ขยับเลยฮะ <c oughs> <c oughs> เพจเปพื่อนใหม่ได้นะฮะเรียกเรียกเราเหรอ,อไปก็ไป <c oughs> เออ่ <c oughs> มีหลายเผ่าให้เลือกนะครับกับเกมนี้มิวนี่คืออิมพีเรียลก็คือพวกเมื่อกี้ครับซึ่งเราแต่อาจจะเลือกเล่นะครับเป็นนอตก็ได้เออ่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีตอนนี้ผมอยากเล่นผมอยากเล่นเป็นอิมพีเรียลอ่ะครับแบกดิผมว่าเล่นอิมพีเรียลดีกว่าอ่ะอ่ะผมว่าไม่เล่นไม่เล่นนอส่ะก็เออคือผมตอนนี้ผมเล่นดิกเซตหนึงอยู่นะครับซึ่งก็เป็นนอสอยู่แล้วเลยอ่ะไม่เล่นเป็นอิมพีเรียลบ้างลองมุมทีกลับกัน What are Skyrim? you doing in Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure your remains so are returned to Uh Follow the captain, prisoner. What did I Oh, I Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. If you start this war, plunge Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. What was that? It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. moderators มีคนอยากตายไวครับถ่ายทอดสดกันเลยทีเดียวเอเมื่อกี้แอบมีสงสัไม่ชอบเดมซะอย่างนั้นนก เฮ้ยเจ้า head <as> <ibl ok> <DA> s h ตายได้ตายสมใจอยากนะครับอยู่บอกพวกนี้ยอมสละชีวิตพวกนี้ไม่กลัวตายไรในเกตนี่หาว่าผมเป็นพวกพวกหนีพวกไงอย่างเงี้ยเหรอครับเนี่ยใส่ร้ายผมไงบอกไม่ทำอะไรเลยนะ ผิดตรงไหนเนี่ยเผิดตรงไหนอ่ะเนออนเ,นเอาเขี่ยไม่ได้ละเฮ้ยเออโอ้โหสปอตเทมาหน้ากากสวยนะเนี่ยหน้ากาก S อสมากเลยครับมับงกรยักษ์อ่าไม่ใช่มอนฮันนะเฮ้ย มาเป็นมอร์หันเลยเฮ้อฝนตกแล้วไปเก็บผ้าเร็วเดี๋ยวพี่ไปเก็บผ้าก่อนเออฝนตกฝนตกเอ้ยออกไปไหนอ่ะเออตามตามเขาตามตาไม่ไั้เอ้ยเอ้ยโอ๊ยเสียดเอ้ย ขาหายแล้วก็เบอร์ขาหายไปแล้วไม่ไม่เอาแล้วเบอร์ขาหายไปแล้วอ้าวแมงเดินได้อยู่วะกระโดดได้ด้วยโอเคเขาเคยขึ้นนี่นะโอเคไปก็ไปอึ้ยเอออออ อะไรวะตกใจหมดเลยอะอ่าตายไปบั้นหนึ่งโอ้โหฟรีรันนิ่งเอออ่าโอ้ยขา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 หักแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยทำไมเจ็บตัวบ่อยจังเลยอ่ะไปต่อ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโกรโกรโอ้ยร้อนเขาไม่ต่างกันเลยไปต่อครับไม่อยู่ครับอันตรายเท่านี้วิ่งแล้วเฮ้ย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 ไปกินกินกินหิวคนดีเลยครับไม่ใช่ครับ เขาไห้เลือกไปผมไปนี่ดีกว่าไปรุ่นเมื่อกี้มันจะฆ่าเราอยู่ครับ We'll meet again in southern Guard, brother. Like the only thing was a dragon, no doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. we better get moving. Come here, let me see if I can get those bindings off. There you go. โอเคเคครับ <cử> ค <an alım> right. ่อนเรอใช้ของก่อนนี่คือเป็นหนึ่งนหมอดที่ผมงงไว้นะครับเพื่อให้มันง่ายขึ้นเออข้าเขาก็มางปันเขาซ้ำ Uh. Damn! No way to open this from outside. Imperials, they cover. Get this gate open. n อส<ะ>ุดๆโอ้เซ็กซี่ซะครับมีของมาให้ใส่แล้วรู้สึกว่าจะใส่อาวุธสองมือได้ใช่ไหมฮะอ่ะเย y ให้ขอจบพาร์ทหนึ่งแค่ดีดก่อนนะครับสํหรับพาร์ทหน้ารอดูกันนะครับ